ห้าคือโหลด เลขหกคือเปิดนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโปร Free Fire นะครับ Full Panel นะครับ ฟังก์ชันที่มีนะครับ มี Aimbot แล้วก็ สไนล็อค นะครับ แล้วก็วิ่งทะลุ ผมจะแนะนำนะครับ Aimbot วี หนึ่ง นี่ใช้คู่กับ เอ็น สามสิบสอง นะครับ Aimbot วี สอง ใช้คู่กับ พี หกสี่ นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ มีให้กดโหลดนะครับ ก็ใส่ตั้งปุ่มนะครับ ตรงที่ตั้งปุ่มนะครับ อ่ะ ผมเปิด เดี๋ยวผมไปเลือกปืน อ่ะ ผมกดเลขหกนะครับ ผมกดเลขเจ็ดนะครับ เลขหกนะครับ นี่นะครับ ล็อกหัวนะครับ เปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ ฟังก์ชัน สไนล็อค นะครับ ให้เราให้เรากดโหลดนะครับ ตรงนี้คือตั้งปุ่มเปิดปิดนะครับ ผมตั้งเป็นตัว F นะครับ อย่างนี้คือปิดครับ อย่างนี้คือเปิดนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือมันไม่ล็อกนะครับ กดตัว F เปิด นี่ครับ กดตัว F ปิดนะครับ กดตัว F เปิด นี่ครับ เดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปคือฟังก์ชันวิ่งทะลุนะครับ วิ่งทะลุควรใช้คู่กับ เอ็น สามสิบสอง ครับ ใช้ได้แค่ เอ็น สามสิบสอง ครับ ผมไม่ได้ลง เอ็น สามสิบสอง มาครับ ผมเลยใช้ให้ดูไม่ได้นะครับ ใช้คู่กันได้นะครับ สไนล็อคกับล็อกหัวนะครับ ขอบคุณครับ